ใจลางกุงใจลางสิกพวกเรามีปาร์ตี้เล็กๆกันที่นี่เมื่อยามมาไม่ได้รับเชิญยามจากไปไม่ได้ส่ง
ผมรู้สึกว่าผมยังช่วยคนอื่นไม่ได้ตราบใดที่ผมยังไม่ให้อภัยตัวเอง
อรุณสวัสดิ์ครับหลวงพ่อ
หนูเชื่อว่าบนสวรรค์ดิอันราคงอยากเห็นหลวงพ่อมีรอยยิ้มค่ะ
มีสาวกของลูซิเฟอร์อาศัยอยู่ในร่างของเคล่า ดูจากคำพูดของมันและจากภาษาที่มันใช้เคสนี้เป็นอะไรที่ร้ายแรงมาก
เคล่า หนูเป็นยังไงโอเคไหม
เธอไปช่วยหลวงพ่อเลนราทำพิธีกรรมไล่ผี
หลวงพ่อก็รู้ว่าผมศรัทธาไม่แรงกล้า ถ้าจะทำพิธีไล่ผี ผมต้องเรียนรู้อะไรบ้างครับหลวงพ่อ
ปีศาจมันมองเห็นบาปของเราเพราะแบบนี้เราถึงต้องทำพิธีกรรมไถ่บาปก่อนที่จะเริ่มไล่ปีศาจได้ ในนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิตข้าขอไล่เจ้าออกไปด้วยนามของพระเจ้าข้าขอสั่งเจ้าให้ออกจากร่างนี้เดี๋ยวนี้
Catorce
เจเต
Merui.
อินเฟรโน
กัวซาผีสาปนรกส่ง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์